สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า แม่ออมสินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ประจำวันที่ ห้า เดือนธันวาคมปี สองห้าหกสาม ราคาทองคำสปอตปรับ ลดลงเล็กน้อยจากแรงเทขาย ในขณะที่แนวโน้มสหรัฐจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ในไม่ช้านี้ ทองในประเทศนะคะ ปรับตัวขึ้นติดต่อกัน สี่ วันนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ปรับตัวขึ้นรวมนะคะอยู่ที่ แปดร้อย บาท สำหรับราคาทองเช้าวันนี้เช้าวันที่ ห้า เดือนธันวาคมปี สองห้าหกสาม ประกาศราคาครั้งที่ หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกาสิบสามนาทีราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันสองร้อย บาท ขายออก สองหมื่นหกพันสามร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาท ห้าสิบสอง สตางค์ ขายออก สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ประจำวันที่ ห้า เดือนธันวาคม ปี สองห้าหกสาม ประกาศราคาครั้งที่ หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกาสิบสามนาที ราคาครั้งที่ หนึ่ง นะคะ ก็คงที่จากที่เมื่อวานปิดตลาดไปในช่วงเย็นนะคะ แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเพียงครั้งเดียวนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ หรืออยากจะเสนอแนะให้แม่ออมสินปรับปรุงตรงไหนนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ แม่ออมสินก็จะได้นำไปปรับปรุงนะคะ เพื่อคุณภาพในการรับชมที่ดีขึ้นนะคะ ยังไงคุณผู้ชมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ออมสินด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ